โอ้แม่น้ำโขงบกพี่น้อง โอ้ มันบก บกแห้งอะไร ตอนมาตอนนั้นโอ้ยแม่น้ำโขงมา หินตรงนั้นพี่น้อง มันบกตรงนี้นี่ย่างไปได้เลยตรงนั้น ตอนนี้เพิ่นหาปลา เพิ่นเลี้ยงปลากระชังบ่ เจ็ดโมงตอนนี้ ยังไม่ได้ข้ามด่านเลย ตรงนี้ก็มีตลาด ตลาดขาย ถึง ฝั่งไทยฝั่งลาวมาขายของ ไข่มดแดงกระป๋อมเขียดน้อย มีหมด <coughs> มีหลาย มาจากกระป๋อมมาจากเขียดน้อยมาจาก หน่อไม้ น้ำโขงลงแห้งอะไรพี่น้องทางฝนเปิด ปากสะพาน ฝั่งนี้ฝั่งไทย ฝั่งฝนฝั่งบ้านเฮา มันเป็นเรือท่องเที่ยวบ่ตัวนี้ ที่มีเสื้อชูชีพ อืมของเต็ม ของเต็มเลยครับ ฝั่งนี้ฝั่งไทย ตอนเช้า มาฮอดแต่ตีห้า <coughs> ตีห้าครึ่ง ปอหนึ่งนั่งรถมาแปดร้อยแปดสิบแปดบาท แปดแปดแปด เมื่อเวียกจักหน่อย เขาเอาเครื่องตู้ ดอกดอกลำโพงมาฉลองสงกรานต์ มา แต่เช้าก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้ข้ามแต่เช้า ด่านยังบ่เปิด <coughs> คือเราเมือทางมุกเดะ เมือทางมุกเพิ่นสิเปิดโลด ทางพี้แปดโมงนะพี่น้อง ด่านปากแซงนี่แปดโมงนะ เขาก็สิแว่นหว่านแห จอบบอนมา จอบบอน จอบบอน เบิ่งเขาจอบบอน แม่นบ่ ด่านยังบ่เปิดเลย เรือน้อยข้ามมาอีกแล้ว <coughs> จอบบอนเอาแล้วเอาแล้ว ฮึบ จอบแล้วจอบแล้วเอา เอา คมใส่แล้วพี่น้อง ฮึบ จ้า สิได้บ่ ข้ามไปแล้ว เรือน้อย ข้ามไปแล้วพู้น โอ้ล่องไป น้ำมันลงพี่น้องน้ำน้ำมันบกน้ำโขง อันนี้เป็นปราสาทหินนี่ตรงนี้ ตรงน่ะตันเนาะเจาะ แล้วมันก็แง่ไปทะลุพู้นตัวนี้ก็ทะลุตัวนี้ไป ตัวนั้นทะลุไปทางพู้นโค้งไปพู้นพี่น้อง มีแต่ของอาหารบ้านเรามาขาย ฝั่งลาวฝั่งไทย ว้าย